สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 นะคะ สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ วันศุกร์สุขสุดหรรษานะคะ กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ วันนี้วันศุกร์แรกของเดือนนะคะ วันศุกร์ที่หนึ่ง เดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมนะคะทุกคนอีกสามนาทีนะคะ ข่าวสำคัญประจำเดือนที่ นะคะ เทรดเดอร์ทั่วโลกนะคะ หรืออ่านะคะ เศรษฐกิจทั่วโลกกำลังจับจ้องแล้วก็กำลัง มองตา คอยนะคะว่า วันนี้นะคะ เราจะมี อ่านะคะ <coughs> มีข่าวดีนะคะ ข่าว Nonfarm นั่นเองนะคะ อีกสองนาที ก่อนนะคะ ข่าวจะออกเนาะ Nonfarm คืออะไรเอ่ย Nonfarm นะคะ เป็นตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะ ที่เทรดเดอร์ ต้อง มองแล้วก็จับตาคอยดูนะคะว่า เขาคือ เลขอะไรนะคะ เลขจะออกอะไร อ่า อีกหนึ่งนาทีค่ะทุกคนค่ะ ไปดูกราฟกันนะคะ ความผันผวนของกราฟวันนี้นะคะ โอ้ นี่ก็คือนะคะ อ่า ไปดูตั้งแต่ อ่า นะคะ อันนี้คือ อ่า ดี เอ็กซ์ วาย นะคะ ตื่นขึ้นมาตลาดก็นะคะ ขึ้น ขึ้นเอา ขึ้นเอา ขึ้นไม่หยุดเลยนะคะ ไปดูทองคำกันนะคะ ทองคำ โอ้ นะคะ ขึ้นไปทำไฮเมื่อสักครู่นะคะ สามพัน สามร้อยสาม ส่วน NASDAQ นะคะ NASDAQ อ่า ไปดู เอ็ม หนึ่ง กันนะคะ หลังจาก อ่า ไปดูทองคำกันนะคะว่ากราฟจะเป็นอย่างไรเอ่ยนะคะ หนึ่งนาทีนะคะ เขาจะวิ่งกันกี่จุดหน้าวันนี้นะคะ อ่า อีกสิบสองนะคะ อีกสิบสอง pending ค่ะทุกคนค่ะ อ่านะคะ pending นะคะ โอ้ อ่า ตัวเลขออกมาน้อยกว่าคาดนะคะ อ่า ตัวเลขออกมาน้อยกว่าคาดนะคะ เจ็ดสิบสาม เนาะ ส่วนตัวเลข average average earn นะคะ average hourly earning ออกมาตามคาดแต่ Nonfarm นะคะ ออกมาน้อยกว่าคาดการณ์ค่ะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ โอเค